วัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภวิรินทร์ ปินตาวงศ์ นิสิตชั้นวนศาสตร์ปีที่หนึ่ง วันนี้จะมาอธิบายแนวคิดทางศาสตร์ชุมชนค่ะ ศาสตร์แห่งชุมชน หมายถึงการพัฒนาชุมชนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นขั้นตอนตามทฤษฎีใหม่ที่เน้นการเกื้อกูลกันทางธรรมชาติเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและรายได้พร้อมๆกับพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น หลักคิดในการพัฒนาชุมชนตามศาสตร์พระราชา คือการพัฒนาที่เริ่มต้นจากมุ่งให้ครัวเรือนเกษตรกรสามารถพึ่งพาตัวเองได้ระดับหนึ่ง โดยมีความสามารถ ความขอโทษค่ะ ความมั่นคงทางอาหารอยู่ได้อย่างพออยู่พอกิน แล้วจึงส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มกันเพื่อพัฒนาอาชีพพัฒนาผลผลิตที่หลากหลายจากทรัพยากรหลักที่มีในชุมชน บ้านเกิดของฉัน อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ แพร่เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย อดีตนครรัฐอิสระขนาดเล็ก มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบระหว่างภูเขา โดยมีทิวเขาล้อมรอบ และมีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านคือแม่น้ำยม ของดีเมืองแพร่คือ คุ้มเจ้าหลวง คุ้มเจ้าหลวงสร้างขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยเจ้าวิริยะเทพวงศ์ คุ้มแห่งนี้เป็นอาคารโอ่โถง มีประตูหน้าต่างทั้งหมด เจ็ดสิบสอง บาน งดงามด้วยลวดลายฉลุไม้ ด้วยบนปั้นลมและชายคาน้ำเป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ห้ายุคต้น ซึ่งมีรูปทรงเป็นแบบสถาปัตยกรรมไทยผสมยุโรป ขอบคุณค่ะ